เรียกได้ว่ากระแสแรงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้องโซเฟีย สาวน้อยลูกครึ่งไทยร้อยเอ็ดนะครับที่ได้ไปออกรายการนะครับ แล้วบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลซึ่งล่าสุดนะครับบอสโจก็ได้โพสต์นะครับว่าใครมีเฟซหรือเบอร์ติดต่อน้องโซเฟียที่ออกรายการซุปเปอร์เทนและก็มีคนมาคอมเมนต์มากมายเลยนะครับอย่างเช่นหนุ่มวัดนะครับศิวดลนะครับก็ได้คอมเมนต์ว่าด่วนเลยอ้าย เรียกได้ว่ามีลุ้นนะครับว่าน้องโซเฟียเนี่ยจะได้มาร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งขณะนี้น้องโซเฟียอายุเพียง สิบเอ็ด ปี จากจังหวัดร้อยเอ็ด ลูกครึ่งอังกฤษ คุณพ่อเป็นชาวอังกฤษ คุณแม่เป็นชาวไทยจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งน้องได้เปิดเผยไว้นะครับว่าคุณพ่อกับคุณแม่ได้เลิกลากันไปหลายปีแล้ว ซึ่งในรายการถามว่าอยู่กับใครตอนนี้น้องบอกว่าอยู่กับแม่กับน้องแล้วก็เอื้อยจ้า น้องก็จะตอบเป็นภาษาอีสานนะครับ น้องตอบว่าคุณแม่ขายของอยู่ตลาดแถวบ้าน บางมือก็ขายข้าว บางมือก็ขายส้มตำขายยำอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะครับพิธีกรก็ได้ถามว่าใครเป็นคนสอนในการร้องเพลงหมอลำ น้องก็ตอบว่า เวลาแม่ไปรับอยู่โรงเรียนแม่จ้า แม่ก็สิเปิดเพลงในรถไปนำหนูก็มักเลยจ้า ก็เลยซ้อมตั้งแต่ตอนนั้น ถามว่ามีไอดอลไหม น้องก็ตอบเลยนะครับว่าเป็นเอื้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจ้า ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็เป็นหมอลำดาวรุ่งชื่อดังนะครับที่กำลังมาแรงเลยในตอนนี้ เธอก็ขึ้นเวทีไหนนะครับเหล่าบรรดาแฟนคลับนะครับก็ไปให้กำลังใจอย่างล้นหลาม ซึ่งเธอโด่งดังนะครับจากคลิปที่ร้องเพลงออดิชั่นกับคณะหมอลำหลังเวที กับคุณโจยมนินทร์ซึ่งก็เป็นบอสโจนั่นเองนะครับหัวหน้าคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง และในเวลาต่อมานะครับเธอก็ได้เป็นนักร้องของวง โดยได้ใช้ชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ต่อมานะครับก็ได้ถามว่าทำไมถึงชอบพี่อุ๋งอิ๋ง น้องโซเฟียก็ได้ตอบว่าเพราะว่าพี่อุ๋งอิ๋งเขาสามารถหาเงินทำงานได้ เลี้ยงดูแม่ได้ไหมค่ะถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร อยากเป็นนักร้องค่ะ เป็นนักร้องหมอลำใช่ไหม ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งในขณะที่น้องโซเฟียนะครับได้ทำการร้องเพลงอยู่ น้องอุ๋งอิ๋งก็ออกมาเซอร์ไพรส์ทำเอาน้องโซเฟียนะครับเรียกได้ว่าน้ำตาตกกันเลยทีเดียว ซึ่งน้องโซเฟียได้พูดว่ารู้สึกแปลกๆว่าซาวผิดหรือเปล่า ก็เลยหันไปดูเสียงข้างหลัง พอหันไปแล้วเจอพี่อุ๋งอิ๋งตอนนั้น ก็เลยดีใจ ซึ่งเพลงที่ร้องก็เป็นเพลงที่แต่งมาจากชีวิตพี่อุ๋งอิ๋ง สุดท้ายน้องอุ๋งอิ๋งก็ให้กำลังใจน้องโซเฟียว่า สู้ต่อไป แล้วก็ฝึกฝน ฝึกร้อง ฝึกรำ เดี๋ยวบ่แม่นวันนี้ก็เป็นวันหน้า สักมื้อต้องเป็นวันของน้อง ซึ่งทำเอาคนในรายการนะครับ น้ำตาตกกันเลยทีเดียวนะครับ